วกัน มักปานล่ะมีคนเดียวบอกคือไผเป็นแบบนี้มีแค่น้องเลยได้มีแต่ความจริงใจให้อายคนเดียวเท่านั้นมักปานล่ะถ้าตึกตาต้องใจมักน้องแน่บ่ตะแลคือไผเว้าบ่ม่วนแต่ก็มีหัวใจมีความจริงใจ ให้อายล้านเปอร์เซ็นต์เว้าบ่ม่วนแต่ก็มีความจริงใจ ให้อาย ล้านเปอร์เซ็นต์